คุณคงรู้จัก The Departed แต่อีกหลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก The Departed วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ 10 อันดับเรื่องราวของ The Departed กันครับ อันดับที่ 10 The Departed ภารกิจโหดแฝงตัวโค่นเจ้าพ่อ เป็นภาพยนตร์แนวอาชญากรรมระทึกขวัญกำกับโดยมาร์ติน สเกอร์เซซี ออกฉายในปี 2006 นำแสดงโดยลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ แมตต์ เดมอน แจ็ค นิโคลสัน และมาร์ค วอลเบิร์ก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นการรีเมคจากภาพยนตร์ฮ่องกงเรื่อง 2 คน 2 คม ที่ออกฉายในปี 2002 โดยเรื่องราวจะเกิดขึ้นที่เมืองบอสตัน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจนอกเครื่องแบบ ที่ต้องทำภารกิจแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มอาชญากรที่มีประวัติอันฉาวโฉ่เพื่อส่งข้อมูลให้กับตำรวจ แต่ในขณะเดียวกันกลุ่มอาชญากรก็แฝงตัวเข้ามาเป็นตำรวจเช่นกัน เรื่องราวจึงเป็นการชิงไหวชิงพริบกันระหว่างสายลับทั้งสองคน โดยภาพยนตร์ได้ถ่ายทอดเรื่องราวได้อย่างรุนแรง เกี่ยวกับเล่ห์กล การเสแสร้ง นกสองหัวได้ตรงประเด็น ทำให้ภาพยนตร์ได้รับเสียงวิจารณ์ในเชิงบวก และได้รับรางวัลต่างๆมากมาย อันดับที่ 9 พล็อตของเรื่อง บิลลี่ คอสติแกน แสดงโดยลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ ตำรวจกลุ่มนอกเครื่องแบบที่ได้รับมอบหมายให้แทรกซึมเข้าไปในกลุ่มอาชญากรที่มีคอสเตโร แสดงโดยแจ็ค นิโคลสัน เป็นหัวหน้าแก๊ง และบิลลี่ได้รับความไว้วางใจจากคอสเตโร และได้เข้าร่วมกลุ่ม ต่อมาทางฝั่งอาชญากรได้ส่งโคลิน ซัลลิแวน นำแสดงโดยแมตต์ เดมอน อาชญากรหนุ่มให้เข้ามาแทรกซึมในกรมตำรวจ เพื่อส่งข้อมูลให้กับคอสเตโร และเขาก็ได้รับตำแหน่งใหญ่ในหน่วยสืบสวนพิเศษ โดยสายลับทั้งสองคนต่างต้องใช้ชีวิตแบบหวาดระแวง กลัวที่จะถูกจับได้ ซึ่งทั้งสองคนจะต้องรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับแผนการที่อีกฝ่ายกำลังจะดำเนินการ และซ้อนแผนในการปฏิบัติการที่จะให้อีกฝ่าย เช่น ฝั่งบิลลี่จะต้องทำให้คอสเตโรถูกจับตัว ส่วนฝั่งซัลลิแวนต้องทำให้คอสเตโรไม่ถูกจับ และเมื่อแผนการต่างๆที่วางไว้ไม่เป็นผล ฝ่ายตำรวจก็จับคอสเตโรไม่ได้ ส่วนฝ่ายคอสเตโรก็งงว่าทำไมตำรวจรู้แผน จึงเป็นที่ชัดเจนว่ามีหนอนบ่อนไส้ บิลลี่และซัลลิแวนจึงตกเป็นผู้ต้องสงสัย และจะถูกเปิดโปง โดยพวกเขาจะต้องรีบทำภารกิจให้สำเร็จโดยเร็ว อันดับที่ 8 ตัวร้ายในภาพยนตร์ คอสเตโรหัวหน้าแก๊งมาเฟีย จริงๆแล้วเขานั้นเป็นสายให้กับ FBI เช่นกัน โดยเขาจะส่งข้อมูลของแก๊งมาเฟียอื่นๆ ที่กระทำผิดกฎหมายให้กับ FBI ไปจับ เพื่อแลกกับตัวเองจะไม่ต้องโดนจับ ซึ่งในการจับกุมคอสเตโรนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเขาเป็นผู้ร้ายระดับแนวหน้า ฉะนั้นจะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนแน่นหนา เรียกว่าต้องจับได้แบบคาหนังคาเขา ถึงจะเอาอยู่ และด้วยคอสเตโรนั้นมีพรรคพวกเยอะ แถมส่งคนมาเป็นตำรวจ การจับกุมจึงไม่ใช่เรื่องง่าย อันดับที่ 7 ชะตากรรมของบิลลี่ บิลลี่คือตัวละครที่อาภัพที่สุด เพราะเมื่อเขาได้เข้าเป็นตำรวจแล้ว ก็ต้องรับภารกิจแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มอาชญากรของแก๊งคอสเตโรเพื่อรวบรวมหลักฐานและโค่นล้มอาณาจักรของคอสเตโรให้ได้ เนื่องจากภารกิจนี้เป็นภารกิจลับสุดยอด เรียกว่าไม่มีใครรู้เลยว่าบิลลี่เป็นตำรวจ มีแค่ดิกแนมแสดงโดยมาร์ควอลเบิร์ตกับควีนแนนที่รู้ ซึ่งเมื่อเรื่องราวดำเนินไปสักพักคอสเตโรก็เริ่มสงสัยในตัวบิลลี่ บิลลี่จึงต้องการจะถอนตัว แต่ก็ถูกปฏิเสธ และทางซัลลิแวนก็รู้ว่าควีนแนนและดิกแนมส่งสายเข้าไปยังพวกของตน เขาจึงลวงควีนแนนมาฆ่า และทำให้ดิกแนมโดนพักงาน และเข้าไปลบประวัติข้อมูลส่วนตัวของบิลลี่ ที่จะเป็นหลักฐานแสดงว่าบิลลี่เป็นตำรวจ และสุดท้ายเขาก็ได้ลวงบิลลี่มาฆ่า อันดับที่ 6 Infernal Affair เวอร์ชันฮ่องกง หรือ 2 คน 2 คม เป็นภาพยนตร์สัญชาติฮ่องกง แนวแก๊งสเตอร์ แอคชั่น ดราม่า กำกับการแสดงโดย แอนดี้เหลา อารันมัก คุมการผลิตโดยหลิวเตอร์หัว นำแสดงโดยหลิวเตอร์หัว เหลียงเฉาเหวย หวงชิวเซิน และเจิ้นจิ้วเหวย ออกฉายในปี 2002 โครงเรื่องของ2คน2คม หานเซินแสดงโดยเจี้ยงจื้อเหวย เป็นมาเฟียใหญ่ฮ่องกงมานานกว่า 20 ปี โดยหานเซินจะชุบเลี้ยงเด็กหนุ่มที่มีฝีมือให้เป็นลูกมือ ทางสารวัตรหวง หวงชิวเซิน จึงต้องส่งสายลับเข้าไปแทรกซึม โดยสายลับคนนั้นคือหยาง แสดงโดยเหลียงเฉาเหวย และในขณะเดียวกัน หมิง แสดงโดยหลิวเตอร์หัว หมิงเป็นนายตำรวจดาวรุ่งมาแรง ก็เป็นสายให้กับหานเซินเช่นกัน ทั้งคู่ได้พบปะกันโดยไม่รู้ว่าต่างฝ่ายต่างเป็นสายลับให้กับฝ่ายตรงข้าม ต่อมาจึงสงสัยกันเอง และหักเหลี่ยมเฉือนคมกัน โดยที่ต้องปิดบังสถานะที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้ แต่ในที่สุดหยานก็จับหมิงได้ แต่หยานถูกยิงตาย โดยฉากจบในเรื่องนี้จะมี2แบบ คือแบบที่1 หมิงถูกจับ และอีกแบบคือหมิงไม่ถูกจับ โดยในฉบับโรงภาพยนตร์ ผู้กำกับได้นำฉากจบที่หมิงไม่ถูกจับมานำเสนอ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้ไปมากกว่า 55 ล้านเหรียญฮ่องกง จากทุนสร้างที่ 18 ล้านเหรียญฮ่องกง อันดับที่ 5 ภาพยนตร์เรื่อง2คน2คม เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในฮ่องกง และทุกประเทศที่เข้าฉาย รวมทั้งประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาด้วย เนื่องจากมีพล็อตเรื่องที่แปลกใหม่ ไม่เหมือนหนังฮ่องกงเรื่องอื่นๆในยุคนั้น ที่เป็นการยกพวกตีกันของแก๊งต่างๆ จึงได้รับยกย่องว่าเป็นภาพยนตร์มาเฟียฮ่องกงที่ดีที่สุดในรอบเกือบ 20 ปี นับจาก A Better Tomorrow หรือโหดเร็วดี โดยภาพยนตร์ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองฮ่องกง Film Award ถึง 7 รางวัล และในปี 2006 ทางฮอลลีวูดได้นำเอาบทภาพยนตร์เรื่องนี้ไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์เรื่อง The Departed ภารกิจโหดแฝงตัวโค่นเจ้าพ่อ และก็ประสบความสำเร็จเช่นกัน อันดับที่ 4 จากความสำเร็จของ Infernal Affairs ในภาคแรก หรือ 2 คน 2 คม จึงได้มีการสร้างภาค 2 ในปีต่อมาในชื่อ Infernal Affairs 2 โดยเป็นการเล่าเรื่องราวย้อนกลับไปของหลิว สมัยยังเป็นนักเรียนตำรวจอยู่ และเล่าถึงสาเหตุที่ทำให้เหยินต้องไปเป็นสายสืบ และในภาค 3 ชื่อว่า Infernal Affairs 3 เป็นภาคอวสานโดยมีหลีหมิงเข้ามาร่วมแสดงด้วย อันดับที่ 3 ภาพยนตร์เรื่อง Love is a Many Stupid Thing เป็นภาพยนตร์ตลกแนวล้อเลียนออกฉายในปี 2004 ที่เขียนบทผลิตและกำกับโดยหวังจิง นำแสดงโดยยูเหวินเลอร์ ตู้เหวินเจ๋อ เจิงจื้อเว่ย และซอนยู โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ดัดแปลงล้อเลียนเรื่อง Infernal Affairs 2 คน 2 คม ในปี 2002 ซึ่งมีจางโตเยร่วมแสดงด้วย อันดับที่ 2 ภาพรวมของหนัง The Departed ภาพยนตร์ของหนังเรื่องนี้จะถ่ายทอดเรื่องราวการแฝงตัวของบิลลี่และซาลีแวน เล่าถึงการใช้ชีวิตแบบนกสองหัวในแก๊งหรือในองค์กร ซึ่งหนังได้มีการเล่าเรื่องแบบสลับไปมาระหว่างแก๊งอาชญากรกับฝ่ายตำรวจ ชวนให้ผู้ชมลุ้นว่าสายลับทั้งสองจะเอาตัวรอดได้ไหม และจะถูกเปิดโปงไหม ใครเป็นคนดีกันแน่ และการวางแผนของตำรวจที่จะล้มล้างอาชญากร และจับไส้ศึกที่ตีสองหน้าของกลุ่มอาชญากร และสุดท้ายเรื่องราวหักมุม คือตัวละครเอกต้องตาย อันดับที่ 1 ภาพยนตร์ The Departed ทำรายได้ 132.4 ล้านดอลลาร์ในสหรัฐอเมริกา และแคนาดาที่ 159 ล้านดอลลาร์ รวมรายได้ 291.5 ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้างที่ 90 ล้านดอลลาร์ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ทำรายได้ 26.9 ล้านดอลลาร์ในช่วงสุดสัปดาห์แรกที่เปิดตัว กลายเป็นภาพยนตร์ของมาร์ติน สเกอร์เซซี เรื่องที่ 4 ที่ได้เปิดตัวในอันดับ 1 และเว็บไซต์ Rotten Tomato ได้ให้คะแนนที่ 91% สำหรับ Metacritic ได้ให้คะแนนไว้ที่ 85 คะแนนจาก 100 คะแนน Cinema Score ให้เกรดภาพยนตร์นี้อยู่ที่ A ลบและภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้รับรางวัลออสการ์ถึง 4 สาขาได้แก่ 1. สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม 2. สาขาผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม 3. สาขาลำดับภาพยอดเยี่ยม และ 4. สาขาบทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 อันดับเรื่องราวของ The Departed ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อๆไป ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็สมัครเลยครับ